สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ หลังจากที่ตรวจดวงชะตาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมาพยากรณ์นะครับสำหรับลัคนาราศีต่อไปประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้เองวันที่จะบันทึกรายการนี้ก็ตรงวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช 2564 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับทำให้ เจ้าชะตาหรือว่าคนที่อยู่ในลัคนาราศีที่อาจารย์กำลังจะพยากรณ์นี่นะครับ ก็จะได้มีเวลาในการเตรียมตัวเตรียมการนะครับ วางแผนให้ดีนะครับ พร้อมที่จะรับกับอุปสรรค พร้อมที่จะเจอกับปัญหา แล้วก็ลุยฝ่าฟันไปให้ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ ช่วงเวลานี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับสำหรับโรคระบาดโควิด -19 นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ ตั้งสตินะครับ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ แล้วก็ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมตัวเตรียมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตนะครับ ได้อย่างไม่ลำบากนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ก็คงถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากแย่นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีๆ แล้วก็ ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเพื่อที่จะอยู่ให้ได้นะครับ ไม่งั้นนี่ก็คงจะต้องลำบากแน่ๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ก่อนที่อาจารย์จะไปเข้าในส่วนของการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ก็แจ้งข้อมูลนะครับ ก็แจ้งเหมือนกับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ แล้วก็แจ้งนะครับว่าต้องการทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอนิดนึงอาจารย์ก็จะผูกดวงลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ก็อยากจะให้แต่ละคนนะครับทราบลัคนาราศีของตัวเองจริงๆนะครับ จะได้นำข้อมูลนะครับลัคนาราศีตัวเองเนี่ยไปเช็คดวงแบบภาพรวมได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ดีนะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็ได้นะครับ จะได้เช็คข้อมูลให้ตรงกับตัวท่านเองที่สุดนะครับ หรือส่วนท่านใดที่ต้องการจะตรวจดวงชะตากับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ก็คือ @209ALRZO นะครับ แล้วก็แจ้งด้วยว่า จะติดต่อเรื่องอะไรนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับคราวนี้นะครับก็มานะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช2565นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีต่อไปก็คือชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับก็มีดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ ตั้งแต่8พฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช2564นะครับไปจนถึง7เมษายนพุทธศักราช2565นะครับ กัมมะสุภะเพราะนั้นช่วงเวลานี้มันมีมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ เหตุผลที่บอกมีมุมที่ดีก็คือว่าถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆคนนะครับวางแผนเตรียมการเรียบร้อยแล้วก็ลุยงานให้เต็มที่นะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับการงานถือว่าเป็นอะไรที่ดีของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ก็ต้องมาดูว่าการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับก็คือดาวจันทร์นะครับถ้ามามองมุมนี้นะครับว่าการเงินนะครับในช่วงเวลานี้มันจะมีเกณฑ์ที่ดีไหมอาจารย์ก็ต้องแจ้งว่ามันก็มีมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงการงานจะเป็นไปในทางที่ดีแต่การเงินยังต้องบริหารจัดการให้ดีๆนะครับเหตุผลที่บอกแบบนี้เพราะว่าคือดาวศุกร์นะครับโคจรมาร่วมกับดาวเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสำหรับในเรื่องการเงินเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าจะไม่ดีมากหรือจะดีนิดนึงหรือจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยกับเจ้าชะตานะครับก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงชะตาเดิมนะครับของแต่ละคนนะครับเพราะว่าในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับของแต่ละคนก็ตีไวก็ตกไม่เหมือนกันดาวที่เป็นตีไวณปัจจุบันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับแล้วก็ตำแหน่งดาวในพื้นดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าพื้นดวงชะตาเราเป็นอย่างไร ดาวที่โคจรมาจะให้ผลกับเราอย่างไรนะครับมันถึงจะชัดเจนนะครับอันนี้ที่อาจารย์พยากรณ์ก็เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีตรงกับบางคนหรือไม่ตรงกับบางคนก็ได้เหตุผลที่ถ้าเกิดตรงกับบางคนอาจจะตรงกับคนที่ ลัคนาราศีกับตำแหน่งที่ราศีหรืออาทิตย์กำเนิดเนี่ยอยู่จุดเดียวกันนะครับก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็มาว่ากันในส่วนของ คู่ครองความรักนะครับ ในของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าปัตตนิสุภะ ก็ถือว่าช่วงเวลานี้การงานราบรื่นการเงินจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เรื่องความรักเรื่องอะไรก็ถือว่าเป็นอะไรที่ราบรื่นดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ที่การที่จะลุยนะครับ งานให้เต็มที่นะครับก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้เองหรือที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนก็เจ็บตัวกันมาไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับต้อง มีพลังใจที่เข้มแข็งนะครับ ทุกคนอาจารย์มองว่าคงจะเจ็บไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับแต่ก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือก็ขอให้เราต้องมีแรงมีกำลังใจนะครับล้มได้ท้อได้ถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราต้องหยุดนะครับความสิ้นหวังความผิดหวังไว้แค่ตรงนั้นนะครับแล้วเราก็ลุกขึ้นมาลุยต่อนะครับ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนถ้าฟังแบบนี้แล้วการงานถือว่ายังเป็นไปในทางที่ดีนะครับจะรออะไรล่ะครับเราก็ลุยให้เต็มที่นะครับเพราะว่ามันยังมีเกณฑ์ที่ดีจากนี้ไปนะครับอาจารย์บอกไว้เท่านี้ก่อนละกันยาวๆเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับท่านใดสนใจอยากรู้พื้นดวงชะตาล่วงหน้าในเดือนถัดๆไปก็อย่าลืมนะครับ ติดตามชมนะครับ ในคลิปต่อๆไปของอาจารย์ได้นะครับคราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรืออุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนมกราคมพุทธศักราช2565นะครับถ้ามองมุมนี้มันก็มีมุมค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศี มิถุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เองเนี่ยก็คือโคจรมาเป็นเกษตรอยู่เรือนมรณะนะครับนั่นหมายความว่า เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดูกและฟันนะครับก็ต้องดูแลตรงนี้ให้ดีถ้ามีอาการมีอะไรไม่ค่อยดีหรือผิดปกตินะครับก็ไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการรักษานะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องอุบัติเหตุนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเกิดขึ้นได้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก็คือครึ่งเดือนมกราคมปีพุทธศักราช2565นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะครับทำอะไรก็ต้องมีสติทุกๆครั้งนะครับเพื่อจะลดไม่ให้เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับคราวนี้จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยอย่างไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละคนนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วทุกๆคลิปนะครับก็ต้องดูตรวจดูพื้นชะตาของตัวเองอย่างละเอียดนะครับจะได้รู้ว่าจังหวะดาวโคจรมามุมนี้ ถ้าภาพรวมเกิดอุบัติเหตุแต่ตัวเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ต้องมาว่ากันในส่วนของดีเทลในรายละเอียดของพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้ามองมุมนี้ก็คือมันมีเกณฑ์อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้มากหนักหนาอะไรนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับทุกๆคนนะครับรวมถึงชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมการ์ดต้องอย่าตกนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับช่วงเวลานี้ถ้าเราไม่มี อะไรหรือมีธุระอะไรที่ต้องออกไปไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับเราก็ work from home ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็อยู่บ้านนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องออกไปซื้ออาหารซื้อยาหรือต้องออกไปธุระข้างนอกจริงๆนะครับเราก็ทำตามกฎระเบียบที่ทางหน่วยงาน ราชการได้แจ้งเอาไว้นะครับ ก็อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆคนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับมันยังมีมุมที่ดีนะครับถึงตอนนี้ณเวลานี้วันที่จะบันทึกรายการที่ตรงกับวันอังคารที่20นะครับกรกฎาคมพุทธศักราช2564นะครับ คุณยังมีเวลานะครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราอีกประมาณ5เดือนกว่าๆเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเรารู้พื้นดวงชะตาล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะได้เตรียมตัวรับว่าเฮ้ยมันมีมุมที่ ในเรื่องการเงินอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาบ้างนิดหน่อยแต่การงานเราเป็นไปได้เพราะนั้นเราลุยให้เต็มที่นะครับ แล้วเราก็บริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับอย่างน้อยพอถึงช่วงเวลานั้น หนักก็จะได้เป็นเบาเบาก็เป็นไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับมันก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆคนนะครับตั้งสติให้ดีนะครับดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับที่สำคัญนะครับดูแลตัวท่านเองให้ดีๆรวมถึงคนรอบข้างนะครับแล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับหรือวิกฤตนะครับปัจจุบันนี้ไปให้ได้นะครับก็ขอให้นะครับทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ